ได้เกิดเหตุอลหม่านขึ้นกลางเมืองลำปาง เมื่อควาย2ตัวหลุดออกจากโรงฆ่าสัตว์มาวิ่งเพ่นพ่านกีดขวางเส้นทางจราจรทำให้ตำรวจต้องแจ้งหน่วยกู้ภัยเข้ามาช่วยต้อน และใช้เวลานานราว1ชั่วโมงจึงสามารถจับไว้ได้
สองตัวควายสองตัว
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่วันที่ 3 มิถุนายน ศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุตำรวจภูธรจังหวัดลำปางรับแจ้งว่ามีควาย2ตัวหลุดออกจากโรงฆ่าสัตว์บ้านหนองยาง ตำบลชุมพู อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ก่อนจะวิ่งเพ่นพ่านไปตามถนนดวงรัตน์และถนนจัดชัย ในเขตเทศบาลนครลำปางมาจนถึงกลางเมืองลำปาง ระยะทางกว่า 5 กิโลเมตร จึงแจ้งเจ้าหน้าที่จากสมาคมกู้ภัยนครลำปางเพื่อช่วยต้อน นายพิพัฒน์เพชรสันงามเจ้าของควายเปิดเผยว่าได้ซื้อควายจากตลาดนัดวัวควายที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางทั้งหมด 10 ตัว เพื่อนำมาเลี้ยงที่บ้านก่อนจะนำควายทั้ง2ตัวไปฆ่าที่โรงเชือดเพื่อทำเป็นลูกชิ้นเนื้อ แต่มี1ตัวกำลังตั้งท้อง ต่อมาจึงตัดสินใจว่าจะไม่เชือดควายตัวดังกล่าวเพราะใกล้เข้าสู่วันพระใหญ่ แต่ทันใดนั้นควายทั้ง2ตัวก็หลุดออกมาและวิ่งหนีไป นอกจากนี้นายพิพัฒน์ยังบอกอีกว่าหากมีประชาชนใจบุญอยากจะไถ่ชีวิตควายทั้ง2ตัว ก็พร้อมจะให้ไถ่ในราคาตัวละ 35,000 บาทเมื่อผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 รายงานข่าวนี้ไปยังรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ นายสรยุทธสุทัศนจินดา พิธีกรชื่อดัง จึงรวบรวมเงินส่วนตัวและเงินจากกองทุนลมหายใจ ซึ่งเป็นกองทุนเงินบริจาคจากประชาชนในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เพื่อไถ่ชีวิตควายทั้ง2ตัวเนื่องในวันวิสาขบูชา ทีมข่าว matichon tv รายงาน